สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบุ๊คก้าอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คลิกมาดูวิดีโอนี้นะคะน่าจะแปลกใจกับ หัวข้อวิดีโอที่บุ๊คก้าเขียนไว้ว่า ครีมกันแดดอะไรยิ่งดำยิ่งดีมันดูแปลกๆนะดูตะกะประหลาดครีมกันแดดก็ต้องช่วยในเรื่องของการ ผิวจากแสงแดดเพื่อไม่ให้ผิวดำนะคะแล้วทำไมมันถึงยิ่งดำยิ่งดีวันนี้บุ๊คก้าจะมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ที่ดำอ่ะมันหมายถึงอะไรดำนะคะ ก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นโฆษณาจริงๆบุ๊คก้าเข้าใจว่ามีมากกว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์นะที่เขาทำในลักษณะนี้ก็คือจะเป็นการถ่าย เราในที่แจ้งว่าที่แจ้งที่นะกลางแดดโอเคกลางแดดนะคะว่าผิวเราเนี่ยมันรับแสง UV แล้วเป็นยังไงด้วยกล้องพิเศษก็คือกล้อง UV นะคะทีนี้แมวฉันแซวอีกแล้ว ไว้วันหลังจะพาแมวมาให้ดูอ่ะฮะทีนี้กล้อง UV เนี่ยมันคืออะไรกล้อง UV จริงๆแล้วที่เข้าใจนะคะมันจะเป็นกล้องที่ เขามีการปรับในเรื่องของชิ้นเลนส์แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ UV เสริมเข้าไปเพื่อให้ ตัวชิ้นเลนส์รับแสงในเรื่องของตัว UV ได้มากก็คือมันจะ สะท้อนแสง ออกมาบนหน้าเราอะว่าไอสิ่งที่เห็นอยู่อะมันมี UV ไป เกาะอยู่หรือแบบโดน UV ประมาณเท่าไหร่แล้วแบบส่วนที่ไม่ UV แบบทะลุไม่ได้อะเป็นยังไงบ้างเช่นสมมุติเราบอกว่าอ่ะเล็บละกันเยินนิดนึงสมมุติเล็บอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทาสีไว้แบบเนี้ยมันก็คือถูกโปรเทคเอาไว้แล้วนะคะมันจะสามารถแบบป้องกันแสง UV ได้ระดับหนึ่งหรือว่าเสื้อผ้าอย่างเงี้ย มันก็สามารถกัน UV ได้ระดับหนึ่งนะคะทีนี้สิ่งที่มันกัน UV ไม่ได้ก็คืออะไรคือผิวหน้าของเราค่ะพวกเนี้ยก็คือดูดซับแสง UV ทั้งหมดเลยแล้วเจ้ากล้องตัวนี้มันช่วยอะไรล่ะช่วยบอกว่า ครีมกันแดดที่เราใช้อยู่อะค่ะมันช่วย protect ในเรื่องของ UV ได้มากน้อยแค่ไหนก่อนอื่นเรามารู้จักในส่วนของครีมกันแดดก่อนแล้วกันเท่าที่บุ๊กก้าเข้าใจปัจจุบันนะคะครีมกันแดดจะมีอยู่ สองลักษณะลักษณะที่1คือเป็นลักษณะที่ทาเสร็จแล้วสะท้อน UV กลับไป อ่ะฮะลักษณะแบบเนี้ย ก็เราเห็นแบรนด์ญี่ปุ่น ทำกันหลายตัวเหมือนกันนะคะก็คือเขาเคลมว่าทาเสร็จปุ๊บมันจะช่วยสะท้อน UV ออกไปก็คือซึมเข้าผิวหน้าไม่ได้แต่จริงๆอ่ะมันจะซึมได้แต่ว่าปริมาณน้อยสมมุติ 100% อย่างเงี้ยอาจจะกันได้สักประมาณ 20-30% เสร็จแล้วที่เหลือก็คือแบบ สะท้อนกลับไปในบรรยากาศโลกชั้นโลกของเราอ่ะฮะดูวิชาการเนอะวันนี้ ก็พูดตามที่เข้าใจนั่นแหละนะคะอีกหนึ่งแบบนะคะก็คือเป็นครีมกันแดดแบบที่ว่าทาแล้วอะ เขาจะช่วยปกป้องแล้วก็ดูดซับแสง UV รังสี UV เอาไว้ในตัวเนื้อครีม เท่ากับว่า มันจะช่วย ดูดซับรังสี UV เอาไว้ได้เต็มที่ 100% อย่างนั้นก็คือดูดและเก็บไว้ ใน ตัวเนื้อครีมที่ผลิตออกมาเราคิดถึงอะไรดีอะสมมุติแบบฟองน้ำอย่างเงี้ย ฟองน้ำหรือสำลีถ้าเกิดเราหยดน้ำลงไปเนี่ยมันก็คือ ดูดและซึมเอาไว้ ไม่นึกถึงสำลีแบบด้านหลังเป็นพลาสติกเนาะด้านบนเป็นสำลีหยดน้ำมันก็เก็บเอาไว้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่สะท้อนกลับเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบเหมือน กระดาษ ที่เป็นพวกกระดาษไขอะไรอย่างเงี้ยน้ำไม่เข้าแต่มันก็จะมีที่ซึมๆเข้าไปได้บ้างประมาณนั้นอธิบายแบบนี้น่าจะพอเห็นภาพนะคะทีนี้ ที่เราเล่ามาก็คือกันแดดมี2แบบแบบที่สะท้อน UV กลับไปแล้วก็แบบที่ มันดูดซับ UV เอาไว้บนเนื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็เราก็ค่อยล้างออกไปทีเดียวหลังจากที่ผ่านมาทั้งวันแล้วทีนี้ทำไมต้องอธิบาย2ตัวนี้เพราะว่าไอ้เทคโนโลยีของกล้อง UV อะค่ะมันสามารถที่จะตรวจสอบในเรื่องของ UV ได้เฉพาะแบบที่เป็นดูดซับเรื่องของรังสี ที่เป็น UV ไว้พวกสะท้อนกลับอย่างเงี้ยคือกล้องตัวเนี้ยมันจะวัดไม่ได้อ่ะฮะเข้าใจตรงกันนะประมาณนี้ ฟังอาจจะงงเดี๋ยวเราให้ดูรูปดีกว่านะคะ เริ่มจาก ภาพ นี้ก่อนดีกว่า ภาพนี้ บุ๊ก้าไป ลองเช็คแสงกับทาง nivea มานะคะ ก็คือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นภาพที่เห็นได้ว่าผิวด้านนอกอะค่ะ มันก็ดำนะ แต่ว่ายังดำไม่เท่าพื้นที่ที่เราเพิ่งลงตัวผลิตภัณฑ์ลงไปใหม่นะคะ แล้วก็ให้ดูหน้าอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ สวยใสอโนเนะปกติอ่ะฮะก็คือหน้าเนี้ยจริงๆเราคิดว่าเราอะเอ้ยลงแบบ ในส่วนของ ครีมกันแดดอะไรอะโอเคแล้วแต่ว่าพอเรามาดูเปรียบเทียบในกล้องเนี่ย สังเกตว่าพื้นผิวด้านนอกที่เป็นผิวหน้าเนี่ยมันสว่างกว่าส่วนที่เพิ่งลงผลิตภัณฑ์ไปนะคะ สำหรับภาพนี้บุ๊ก้าถ่ายตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ก็คือแล้วก็ถ่ายกลางแดดจัดๆเลยทีนี้หลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ 4 โมง 4 โมงเย็นก็เท่าไหร่อะ2 3 4 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็กลับมาดูใหม่ ในส่วนของ สีเข้มๆที่เราทาลงไปแล้วอะค่ะมันก็จะจางลงแต่ยังเหลือความเข้มเอาไว้อยู่นะคะก็คือว่ามันช่วยดูดซับในส่วนของรังสี UV เอาไว้อะฮะ หน้าด้านข้างก็ยังแบบเหมือนเดิมปกติ ทีนี้เรามาดูเทียบ ระหว่าง ภาพที่1กับภาพที่2ภาพที่1คืออันนี้ ที่เพิ่งทาใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ขอโทษค่ะ ภาพที่1คือรูปนี้ที่เพิ่งทาสีมันจะเข้มเลย อ่าฮะอันนี้นะคะอันนี้ แล้วก็ผ่านไป3ชั่วโมงครึ่งทาเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ว่าสีมันจางลงเพราะว่ามันดูดซับในส่วนของ UV เอาไว้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็เกิดอาการสงสัยว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดเราล้างออกหมดเลยอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าจากที่ดูอ่ะเราเห็นว่าพื้นผิวของสีปกติอ่ะ สีที่แบบเราทาครีมกันแดดตั้งแต่เช้าอ่ะถึงเย็นอ่ะ คลื่นสีมันแบบใกล้ๆกันเลยอ่ะ นั่นแปลว่าอะไรอ่ะหรือว่าครีมกันแดดที่ฉันใช้มาตั้งแต่เช้าคือมันได้ ไร้ประสิทธิภาพไปแล้วก็เลย จัดการทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้หน้าสด ล้างหน้าเลยค่ะ ล้างหน้าออกมาแล้วก็ถ่ายใหม่เลย ว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง พอเรามาดูเทียบกันนะคะ ก็คือ ภาพนี้ คือภาพหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาอะไรเลยล้างออกไปแล้ว ภาพนี้คือภาพที่ตอน บ่ายโมงครึ่ง ที่เรามาลองผลิตภัณฑ์ครั้งแรกนะคะ พอเรามาดูแล้วเราก็เห็นได้ชัดว่าอ๋อจริงๆอ่ะตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทามาตั้งแต่เช้าอ่ะถึงตอนกลางวันอ่ะมันก็ยังปกปิด แบบช่วยดูดซึมเรื่องรังสี UV อยู่บ้างแต่ว่ามันก็ค่อยๆจางลงไปนะคะอาจจะเป็นเพราะมีรองพื้นมีอะไรที่ช่วยด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดดูเทียบกันจริงๆแล้วคือหน้าจริงมันก็จะสว่างเงี้ยถ้าเกิดใครแบบไปลองกล้อง UV ถ่ายแล้วหน้าออกมาสว่างแบบเนี้ยแสดงว่า คุณควรจะเปลี่ยนครีมกันแดดได้แล้วค่ะเพราะว่ามันอาจจะช่วยคุณไม่ได้นะคะทีนี้อ่ะอยากจะลองกล้อง UV นี้ได้ที่ไหนจริงๆบุ๊ก้าไม่รู้ เพราะว่า งานนี้คือเราไปร่วมกิจกรรมกับทาง nivea มานะคะเขามีกิจกรรมในการเปิดตัวเทคโนโลยีกล้อง UV แบบ ไปดูกันสดๆจริงๆอ่ะที่สถานที่เลยก็เลยอยากลองหลายเคสก็ลองเทสมาทุกอย่างเลยว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะก็จะเห็นกันชัดๆเลยนะว่ากรณีที่ หน้าสดอันเนี้ยเป็นยังไง อันนี้ทาแบบนานไปแล้วอันนี้ตอนทำใหม่ๆอ่ะฮะ ก็ประมาณนี้ค่ะว่าทำไม การที่เราทากันแดดแล้วยิ่งดำยิ่งดีเพราะว่าการที่ผลิตภัณฑ์เวลามองผ่านกล้องแล้วมันยิ่งดำหมายความว่าเขายิ่งโปรเทคหน้าเราเอาไว้ฉะนั้น กันแดดเป็นสิ่งสำคัญใครไม่ได้ทากันแดดอยู่ก็อย่าลืมนะจ๊ะทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายนะคะโดยเฉพาะครีมกันแดดเนี่ยย้ำว่าควรจะ SPF 50 ขึ้นไปแล้วก็ควรจะเป็น PA บวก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 คือแบบรวม uva1 เข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราร่วมกิจกรรมกับเขามาแล้วเนี่ยเราก็ได้ของที่ระลึกกลับมาด้วยแหละหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะฮะ เขาบอกเราว่า uva1 ทำลายลึกถึงในผิวอาจมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องมองผ่านกล้อง UV นะคะอ่ะฮะ ด้านในก็มีประกอบนี้ด้วย คนนี้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์กล้อง UV เขาชื่อคุณโทมัส อ่ะฮะ เขาบอกเขาเป็นคนคิดค้นในส่วนของกล้อง UV ตัวนี้น่าจะเป็นแบบทำแบบ DIY เพราะเข้าใจว่ากล้อง UV ที่มันเป็นผลิตจากบริษัทเลยมีอยู่เหมือนกันแต่คนนี้เหมือนนำมาแบบถอดประกอบชิ้นเล่นอะไรด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ อันนี้พวกหลักการอะบุ๊ก้าอ่านแล้วก็โอเคเอาเป็นว่าฉันจะทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็เทสให้ดูอันนี้ แบบบุ๊ก้าเมื่อกี้เลยที่ทำไอ้ที่เอารูปให้ดูนะคะอ๋อแล้วมีอะไรอ๋อเขาบอกว่า ตัวนี้จริงๆอ่ะบุ๊ก้าใช้อยู่ด้วยนะปกติบุ๊ก้าจะใช้ตัวที่เป็นซูเปอร์เซรั่มฝาสีส้มนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยได้รับรางวัลปีที่แล้วเป็น Clio Beauty Hall of Fame 2014 ด้วยนะ ซึ่งพอเปิดมาเรื่อยๆแล้ว นี่ทางแบรนด์เขาก็ได้ให้ในส่วนของ ครีมกันแดดมา2ตัวอ่ะ2ตัวนี้ก็คือตัวนี้ที่บุ๊ก้าใช้ประจำอยู่แล้วนะคะก็คือตัวสีส้ม เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็น ตัวบางเบาไร้สีนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบ กึ่งๆแบบใช้แทนเบสได้ สำหรับแบบผิวหน้าที่แบบอยากขาว ใสอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันดีกว่าค่ะเริ่มจากตัวแรกเลยละกัน ตึ๊บ โอ้โห อ่ะโอเคยังไม่ทันบีบเลยไหลแล้วนี่ค่ะเขาเป็นเนื้อแบบเนื้อเซรั่ม บางเบานี่ถ้าบีบเยอะกว่านี้มันจะไหลนะจะบอก แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นเนื้อครีม ต้องบีบหน่อยถึงจะมา อ่ะฮะแล้วก็เป็นแบบสีชมพู กึ่งๆแบบจะเป็นเบสก็สามารถลงแทนเบสได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาถูกัน อันนี้ปัดหนึ่งทีให้ดูก่อน สังเกตนะคะ เนื้อเซรั่มมันบางเบาเนี่ย ลูบไปทีหนึ่งแล้วมันใส ส่วนเนื้อเบสเนี่ย น่าจะแบบดูเป็นครีมมากกว่านิดนึงอ่ะฮะ แล้วก็ความรู้สึกอะเนื้อเบส เนื้อเซรั่มอะตัวที่ใสๆ ตัวเนี้ยก็คือเบามากอะเหมือนทาน้ำ ส่วนตัวที่เป็นเบสเนี่ยก็คือ มาแล้วก็ออกเป็นครีมนิดนึง ถ้าให้บุ๊ก้าเลือกบุ๊ก้าชอบตัวที่เป็นเซรั่มมากกว่า เพราะ จริงๆใช้อยู่ด้วย มันแบบมันเบาทาแล้วก็แบบไม่ค่อยรู้สึก ว่าเหนียวเหนบหรืออะไรสักเท่าไหร่อ่ะฮะ ทีนี้เราทาไปแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้ซึมสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวบุ๊ก้าจะเอา กระดาษซับมันเนี่ย มาซับดู ว่า มันจะแบบมันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวปล่อยสัก 15 วินาทีอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรื่องของครีมกันแดดเนี่ย คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าจากที่เราเห็นเนี่ย ประสิทธิภาพของครีมกันแดดปกติแล้วอ่ะเขาก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยขนาดเราทาไปอ่ะ ครั้งแรกที่เราทาคือ บ่ายโมงครึ่ง ใช่ปะ 4 โมงมาดูอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็เริ่มแบบออกสีแบบเทาๆจางๆแล้ว นั่นแปลว่าเขาดูดซับในส่วนของ UV เข้ามาเยอะแล้ว สิ่งที่เราควรทำอ่ะคือเติม ครีมกันแดดลงไปนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ nivea ตัวเนี้ยเขาก็คือทาทับเมคอัพได้เลย ถ้าสังเกตนะ อันเนี้ยรูปแรกที่เราทา อันนี้เราแต่งหน้าเลยนะ แต่งหน้าจัดเต็มนะคะ มันหน้าเนี้ยยังไม่ shading อันเนี้ย shading highlight ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทาทับเลย ผ่านมาดูรูปนี้ปุ๊บ เนี่ย หลังจากนั้น 3 ชั่วโมงครึ่งกลับมาดูผล คือหน้าก็ไม่ได้เยินอะไรเลย มันลงทับเมคอัพไปได้ทั้งหมดเลยอ่าฮะ ก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าลงแล้วหน้าจะแบบแย่ต้องไปแต่งหน้าใหม่หรือเป็นคราบอะไรอย่างนี้ โอเค เราให้เวลาเขาพักหนึ่งเพื่อซึมแล้วนะคะ ทีนี้ขอลองซับด้วยซับมันนิดนึง ตึ๊บ ปุ๊บ อ่ะ เมื่อกี้ตับทางไหนแล้วเนี่ย หน้าทางนี้นะ ตึ๊บตึ๊บ นี่ค่ะ ให้ดูในส่วนของ ผลการซับก็คือมีความมันทิ้งอยู่เล็กน้อยมาก คือน้อยน้อยเลยแหละ ก็ มันโอเคละ เพราะว่าลงที่หน้ามีแบบมันนิดๆด้วยธรรมชาติของแบบตัวที่เป็นครีมหรือเซรั่มอย่างเงี้ย มันปกติมันก็จะไม่ค่อยมันอยู่แล้วแหละ หลังจากนั้นพอเราจะแต่งหน้าทำอะไรต่อก็สบายแหละ หลักๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ ที่เอามาเล่าให้ฟัง อยากให้รู้แค่ว่าครีมกันแดด ยิ่งทายิ่งดำแล้วมันยิ่งดียังไง เพราะว่ามันจะช่วยปกปิดทุกอย่างบนใบหน้าเราให้รับแสง UV แบบได้น้อยที่สุดหรือไม่ต้องรับเลยให้ครีมกันแดดมาช่วยซึมซับ UV เอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะได้แบบหน้าขาวสวยใสไร้จุดด่างดำไร้ฝ้าแดดอะไรต่างๆนานา ก็ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็รบกวนช่วยแชร์นิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้บุ๊ก้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ